สถานการณ์น้ำล่าสุดครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับล่าสุด ถนนเส้นนี้ไม่สามารถใช้การได้แล้วครับ เนื่องจากน้ำมีปริมาณ ที่สูงเพิ่มขึ้นครับและมีผู้ เสียชีวิตจากการลงเล่นน้ำครับจึงมีการปิดครับ มีการปิดเส้นทางดังกล่าวครับ ครับเดี๋ยวจะไปดูสภาพครับเป็นอย่างไรครับ สภาพน้ำท่วมถึงขนาดไหนแล้วครับครับผมสถานการณ์ล่าสุดครับถนนเส้น บ้านมุ่งหน้าไปบ้านลำเพลินครับตำบลกุดขาคีมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เชื่อมต่อระหว่างตำบล Tung Kula อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับล่าสุด เป็นอย่างนี้แล้วครับไม่สามารถสัญจรได้แล้ว นี่ครับถึงท่วมจนมาถึงคอสะพานครับ นี่ครับ ปิดเส้นทางไปที่เรียบร้อยครับ ครับระดับน้ำยังไหลมาต่อเนื่องครับ ล่าสุดเขื่อนมูลบนได้มีการปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นครับ ขณะนี้น้ำเริ่มเข้าสู่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับเริ่มเอ่อท่วม ก็น่าจะมาถึงตำบล Tung Kula ประมาณ สามสี่ วันครับ ผ่านมาทางอำเภอสตึกครับจังหวัดบุรีรัมย์ มาทางอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์และมุ่งหน้าเข้าสู่ ตำบล Tung Kula ครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ และมุ่งหน้าไปต่อที่ตำบลท่าหาดยาวครับ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับ และลงไปสุดของจังหวัดร้อยเอ็ดคือตำบลสามขาครับ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับและจะมุ่งหน้าไปที่ เขื่อนราศีสไลด์ครับจังหวัดศรีสะเกษสภาพ พื้นที่ได้รับความเสียหายครับนี่ครับเริ่มเอ่อท่วมขึ้นมาเรื่อยๆครับน้ำยังท่วมต่อเนื่องครับ นี่ครับ ล่าสุดก็ข้าว ได้รับความเสียหายครับนี่ครับข้าวกำลังสุก ครับยังไม่สุกดีก็ได้รับความเสียหายครับต้องเร่งเก็บเกี่ยวครับนี่ครับ ต้องเร่งเก็บเกี่ยว ก่อนครับนี่ก่อนที่น้ำจะท่วม จะเกิดความเสียหายมากกว่านี้ครับ ครับ นี่เป็นพื้นที่บ้านดอนโมงนะครับ อยู่ที่ตำบลท่าหาดยาวอำเภอ โพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับ น้ำเริ่มท่วมข้าว ครับบริเวณ ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วครับ นี่เป็นนาที่ พูดได้ว่า ฝนไม่ดีครับก็แห้งแล้งครับ ข้าวไม่ค่อยได้ครับพอฝนดีก็ท่วมครับ ครับน่าเห็นใจนะครับพื้นที่นี้ทำนาได้ยากมากครับลำบากมากหมู่บ้านครับเริ่มน้ำได้ทะลักเข้ามาท่วมนะครับ โดยปกตินะครับ ก็ จะน้ำท่วมไม่เยอะครับและนี่ก็จะประมาณ ถ้าเกิดท่วมเยอะกว่านี้ก็จะหนักเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ นะครับ ก็ประมาณ สิบห้า ปีครับ ที่เกิดน้ำท่วมมาครับเนี่ย ครับ หากน้ำยังเติมลงมาอีกครับ ก็จะ ทำให้น้ำบริเวณนี้สูงขึ้นครับ ท่วมบ้านเรือนของประชาชนครับนี่คือพื้นที่โรงเรียนบ้านดอนมงนะครับ ดอนมงสัมพันธ์ปะคูนม่วงน้อยก็ น้ำก็ได้ท่วมพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ แต่ยังมีน้ำเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆครับ เขื่อนราศีสไลด์ระบายน้ำไม่ทันก็น้ำก็จะเอ่อล้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็อาจจะท่วมถึงถนน นี่ครับ ถนนเส้นนี้ได้ครับ ครับ นี่คือถนนอีกหนึ่งเส้นครับ อยู่ในเขตของตำบลท่าหาดยาวนะครับ ก็จะมีรีสอร์ทก็โดนท่วมไปเรียบร้อยแล้วครับ น้ำได้ขยับขึ้นมาครับ จนถนนไม่สามารถใช้การได้แล้วครับ โรงเรียนสามขาวิทยาครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสครับ น้ำก็เริ่มทะลักเข้าไปในเขตโรงเรียนบ้างแล้วนะครับ หลังจากได้ปรับภูมิทัศน์โดยการถม พื้นที่ให้สูงขึ้นครับ ก็ยังมีน้ำท่วมเข้าอยู่เช่นเคยครับ ขนาดถนนยังสูงกว่าครับ ก็ท่วมไปเรียบร้อยเช่นเคยครับ ครับนี่คือพื้นที่ไร่นาครับของชุมชนบ้านหมักยางครับ ก็ น้ำได้ทะลักท่วมครับ จนไม่เห็นข้าวแล้วครับ ครับไม่เห็นรวงข้าวครับ ท่วมมิดเลย ดูสภาพครับเรือก็ได้ ครับขยับเรือขึ้นมาครับ แม้แต่ฝั่งข้ามถนนก็ท่วมเช่นกันครับ ครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่คือ พื้นที่นาครับ เขตตำบลสามขาครับ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ครับที่ได้รับผลกระทบ จาก ปริมาณน้ำครับ เป็นสามตำบลของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ ต้องรองรับ ปริมาณน้ำครับ หากเขื่อนราศีสไลด์ครับ ระบายน้ำไม่ทันครับ น้ำก็จะเอ่อท่วมพื้นที่ ครับเหนือเขื่อนครับ ซึ่งสามจังหวัดสามตำบลนี้อยู่พื้นที่เหนือเขื่อนครับ เขื่อนอำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษครับ และตอนนี้ก็ มีข่าวว่า ครับเขื่อนมูลบนได้เร่งระบายน้ำครับ เนื่องจากปริมาณน้ำเกินการจัดเก็บแล้ว ครับก็คาดว่าจะทำให้ปริมาณน้ำในเขต สามตำบลนี้ครับสูงขึ้นครับ ครับ พื้นที่ ปลูกข้าวก็จะได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นครับ จากที่ท่วมเห็นรวงข้าวก็จะ หายไปหมดเลยครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับ ทุ่งกุลา Thailand ครับ ครับวันนี้ก็ มาเป็นนักข่าวครับ ดูสถานการณ์น้ำครับ สำหรับคลิปนี้ผมกุ้งทุ่งกุลาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ